คือผมทำงานบ้านทุกอย่างเลยนะซักผ้าถูพื้นล้างห้องน้ำตากผ้าทำได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าอยากจะให้แฟนล้างจานให้แค่นั้นเลยครับผมด้วยความที่เราทำอาหารแล้วแฟนเขาแบบเออเดี๋ยวช่วยล้างจานให้อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยผมก็ล้างเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างสะอาดนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีแฟนมาช่วยล้างก็จะดีมากมากๆเลยครับสิ่งหนึ่งนะครับที่สาวๆควรรู้เกี่ยวกับตัวผมคือผมเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากๆเลยครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเมนูเด็ดก็คงเป็นสเต็กครับผมผมชอบทำอาหารแล้วผมก็ชอบทำงานบ้านด้วยแต่ว่ามีหนึ่งอย่างที่ผมไม่ชอบทำเลยคือผมไม่ชอบล้างจานครับผมที่ไม่ชอบล้างจานเพราะว่ารู้สึกว่าตอนล้างจานเนี่ยมันค่อนข้างอาจจะกลัวลื่นกลัวทำจานแตกหรืออะไรก็ตามถ้าสมมติอยู่กับแฟนอะไรประมาณนี้คือผมทำงานบ้านทุกอย่างเลยนะซักผ้าถูพื้นล้างห้องน้ำตากผ้าทำได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าถ้าอยากจะให้แฟนล้างจานให้แค่นั้นเลยครับผมด้วยความที่เราทำอาหารแล้วแฟนเขาแบบเออเดี๋ยวช่วยล้างจานให้อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยผมก็ล้างเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างสะอาดนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีแฟนมาช่วยล้างก็จะดีมากมากๆเลยครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนสะอาดด้วยแล้วก็ผมเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบด้วยทุกครั้งที่ตื่นมาก่อนจากห้องนะหนึ่งอย่างที่ต้องทำก็คือต้องพับผ้าห่มเสมอไม่ว่าจะอะไรก็ตามก็จะพับผ้าห่มเสมอเพราะรู้สึกว่าเรากลับห้องมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดห้องรกๆเราจะรู้สึกแบบไม่ comfortable ที่จะอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามก็ถ้าสมมติสมมติว่าผมเจอแฟนที่แบบไม่พับผ้าห่มหรือว่าแบบคือส่วนใหญ่ก็คือผมจะทำให้ตลอดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเตียงอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่ต้องสะอาดเพราะเรานอนกับมันแบบแปดชั่วโมงอะไรพวกนี้ถ้ามันสกปรกมันอาจจะทำให้เราแบบสิวขึ้นได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่ายังไม่อาบน้ำอ่ะ at least คือควรจะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเป็นเสื้อผ้าสะอาดอะไรเงี้ยเราค่อยขึ้นเตียงสมมติไปกินหมูกระทะมาอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าไม่ได้จริงๆเลยอาจจะแบบเออขอเหอะไปอาบน้ำมาหรือเอาอะไรคลุมหัวหรือว่าเปลี่ยนเสื้อก่อนอะไรเงี้ยอาบน้ำแต่ว่าไม่สระผมอย่าผมไปสระให้ครับผมไม่ได้จริงๆถ้าสมมติผมเจอผู้หญิงที่อาบน้ำวันละรอบสระผมอาทิตย์ละครั้ง คือถ้าเกิดอาบน้ำวันละรอบอะเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่สระผมอาทิตย์ละครั้งเป็นผมผมก็คงแบบโอเคก็คงไปสระให้หรือไม่ก็คงแบบว่าเออถ้าเกิดเธอแบบไม่อยากสระเราไปร้านสระผมไหมอะไรประมาณนี้ครับผม ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับผมทำให้คุณทุกอย่างได้เลยยกเว้นการล้างจานมาทำให้ผมหน่อยได้ไหมครับอย่าเพิ่งปิดไฟผมกันนะ
คุณดูเป็นคนมีระเบียบ ไม่ได้ดูเป็นคนมีระเบียบคุณมีระเบียบเลยแหละ แล้วก็เตียงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตสะอาดเขตไฮจีนิกเลย
ใช่ครับ
มันมีทำให้มันมีปัญหาในความสัมพันธ์ไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีครับก็อย่างที่ใน วี ที อาร์ บอกก็คือถ้าสมมติเขาไม่ทำเนี่ยผมก็จะทำให้
ครับ
ใช่ครับ
เอาละมีไม่มีเดี๋ยวคุณจะรู้ตอนนี้แหละครับ
อืม
เพราะบางคนอาจจะแบบว่า เคยเคยดูหนังฝรั่งไหมฮะมันก็ใส่รองเท้าขึ้นเตียงเลย
ยังไงคะ ใส่ใส่รองเท้าอยู่ในบ้านด้วยฝรั่งอ่ะเออ
อ่ะ อย่างผมเป็นคนสบายๆเนี่ยอย่าว่าแต่อาบน้ำเลยทีผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเตียงกัน
คุณทำไง
วันนี้